มาต่อในช่วงนี้กลับมามันคันปากกันต่อนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านะครับมาดูกันต่อนะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนอยู่เป็นเพื่อนอมกันก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวคุณแม่อีก 2-3 วันก็น่าจะกลับมาแล้วนะครับช่วงนี้ต่อให้อมยืนอยู่คนเดียวตรงนี้แต่อมก็ยังมีเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะกล่องสีเขียวๆนี้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK จากคุณผู้ชมนะครับตัวนี้นะฮะจะช่วยในเรื่องของการสร้าง ให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะครับตัวเราเนี่ยอาจจะป่วยง่าย หรือบางคนอาจจะคิดว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนี่เปลี่ยนแปลงหน่อยป่วยและป่วยง่ายไม่สบายบ่อยเนี่ยผมว่าหลายคนเป็นนะหรือจำเพชรภูมิแพ้ไซนัสอะไรเงี้ยล้วนแต่ตัวอ่อนแอร่างกายทั้งนั้นเลยนะฮะตัวนี้จะไปช่วยกระตุ้นนะให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงป้องกันเชื้อโรคไม่ให้ข้างนอกเข้ามาข้างในและดันข้างในออกข้างนอกแน่เป็นไงล่ะนี่คือระบบการทำงานของ NK ครับเพราะ NK ตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นคือมีภูคาวเป็นสารสกัดจากภูคาวที่ให้สารสำคัญที่เป็นสารหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือสารชื่อว่าเคอร์ซิตินเจ้าเคอร์ซิตินตัวนี้นะครับจะไปยึดติดกับเซลล์ร้ายที่มันอยู่ในร่างกายเรานะฮะเช่นไวรัสที่ทำให้เราป่วย เชื้ออะไรต่างๆที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะไปเกาะติดแล้วฆ่า เกาะจนคุมจนฆ่าและดันมันออกไปพอดันมันออกไปจากร่างกายแล้วปุ๊บมันจะเป็นกำแพงอีกชั้นหนึ่งที่ไม่ให้เชื้อโรคข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างในได้นี่คือจุดเด่นและคือการทำงานหลักๆของ NK เลยนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะใครที่จะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คุณบอกว่าตัวนี้ไม่ได้รักษาโรคเฉพาะนะฮะหมายถึงว่าตัวนี้จะทำให้คุณเนี่ยแข็งแรงและเหมือนว่ามีแบบวัคซีนในตัวที่ดีขึ้นนะคุณ get ปะนะฮะตัวนี้คนที่เป็นโรคเบาหวานความดันนะฮะโรคปอดรูมาตอยด์เขาบอกขอทานไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าอะไรที่มันหนักๆเนี่ยมันเบาลงมันทุเลาลงอาการมันดีขึ้นกินตัวนี้ควบคู่กับยาที่หมอให้มาจากโรงพยาบาลนะคุณทานไปได้เลยเพราะตัวนี้ไม่ได้เป็นยาแต่ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทำให้คุณร่างกายแข็งแรงและอาการดีขึ้นนั่นเองนะครับด้านหน้านี้1กล่องกล่องสีเขียว60 เม็ด60 เม็ดทานยังไงทานแบบไหนทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดเท่านั้นตีว่า1กล่องทานได้1 เดือนนะฮะกล่องละ 2,500 บาทแต่วันนี้ใครอยากสนใจ1กล่องก็ซื้อได้1กล่องขายนะครับแล้วก็มีโปรซื้อ2กล่องใช่ไหมนะ2กล่องวันนี้ลดเลยขึ้นหน้าจอและโปรนี้เหลือ 4,500 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเลยครับ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอกับ NK ได้เลยย้ำนะฮะว่าใครสนใจรีบสั่งซื้อเพราะเนี่ยช่วงนี้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เราก็ทานก็ได้ช่วงปลายปีไม่ต้องไปซื้อกระเช้าที่แบบแพงๆหรอกเราซื้อตัวนี้ไปคุ้มทานได้เลยแบบยาวๆโปรนี้โทรเลยนะเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับส่วนใครสนใจลงโฆษณากับรายการของเรานะฮะเม้าส์มันส์คันปากก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ 090 089 9995 นั่นเองนะครับ เอานี้ดีกว่ามาดูนี่คุณผู้ชมนี่เขาว่าใครกันนะไฮโซสาวแจ้งจับนักร้องชายโกงเงินหลายสิบล้าน เรียกว่ามีประเด็นร้อนฝากขาเผือกกันอีกแล้วครับสำหรับคุณแม่ของเราครับตอนนี้นะฮะละล่องละลอยอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะไม่รู้โดนลุมกระทืบไปหรือยังนะเพราะไปสวยเกินหน้าเกินตามิดเอิร์ธนะฮะพูดเล่นพูดเล่นนะยังโทรคุยกันอยู่นะบอกว่าโอ้ยงานเขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่เดี๋ยวคุณแม่น่าจะมีเรื่องมีราวมาเมากันหลังจากกลับมาถึงไทยนะครับก็เรียกได้ว่าคุณเต๋าทีวีพูลหรือคุณแม่ของเรานั่นเองนะฮะนักข่าวชื่อดังนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นี่มีการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมบอกว่าแจ้งจับไฮโซสาวแจ้งจับนักร้องชายออ่างอักษรย่อออ่างนะโกงเงินหลายสิบล้านล่าสุดหนีออกนอกประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนะฮะแม่เต่าโพสต์แบบนี้หลายคนพากันเดายกใหญ่เลยว่านักร้องชายออ่างคนนี้ คือใครและไฮโซสาวคู่กรณีเป็นใครกันคงจะต้องปูเสื่อนะฮะรอติดตามกันแบบยาวๆเพราะว่าถึงขนาดแจ้งความแล้วเนี่ยเรื่องนี้คงจะแดงน่าดูนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าโอมารู้แล้วนะฮะรู้โทรคุยกับแม่แล้วสายตรงจากฟิลิปปินส์มาเลยว่านักร้องอ่างคนนี้คือใครแต่คุณแม่ก็ย้ำว่ามึงอย่าไปพูดในรายการนะเดี๋ยวกูซวยก็บอกไม่พูดเราก็แค่อยากรู้ว่า คนนี้คือใครแต่ต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนที่มีข่าวดัง เป็นคนที่มีข่าวดังมากนะฮะข่าวดังมากนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ชอบมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองที่มันผิดปกติไปนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเป็นนักร้องแล้วก็เอาอ่างอ่ะอันนี้ได้แน่นะฮะแล้วก็เรื่องเงินทองทองนะเรื่องเงินทองทองแล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นคำใบ้สุดท้ายที่แม่พูดไปบอกว่ามึงก็บอกไปเลยว่าก่อนหน้านี้มีข่าวดังที่ไม่นาน เลยที่ไม่นานแหละเพิ่งมีข่าวออกไปด้วยนะครับเป็นนักร้องนะ <laughs> เอาอ่างนะฮะอันนี้แม่บอกมึงใบแค่นี้พออย่าไปใบเยอะนะฮะใบเยอะจะโดนนะฮะแต่ว่าคนก็บางคนไปสืบมาแล้วกันนะครับว่านักร้องแต่ว่าจริงๆเนี่ยไปสืบมาเอาอ่างเรารู้แล้วใช่ไหมแต่เราไม่รู้ไฮโซสาวคนนั้นคือใครอ่ะเพราะว่าแม่ก็บอกว่าแม่ผมไม่ได้บอกแม่เขาบอกว่าให้รู้ว่าแค่เป็นไฮโซสาวแต่แม่เต่าว่าเขารู้ว่าไฮโซสาวคนนี้คือใครนะที่เป็นคู่กรณีกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าแจ้งจับแล้วนะฮะใบเนาะอมใบไปหมดแล้วนะไม่พูดซ้ำแล้วนะที่พูดไปเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนน่ะไปหาได้แต่ ไม่ต้องมาเม้นว่าคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่านะเพราะว่าคุณอาจจะโดนแคปนะแล้วก็ไปโดนฟ้องได้รายการเราจะไม่รับผิดชอบฉะนั้นพูดแค่นี้พอรู้แค่นี้พอถ้าเรารู้สงสัยใครเก็บเอาไว้ในใจไม่ต้องสงสัยให้เรื่องมันแดงขึ้นมาก่อนให้ไฮโซสาวคนนั้นออกมาแจ้งจับเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าเรื่องที่แท้จริงข้อมูลที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับบอกไว้แค่นี้นะไม่พูดเยอะคุณเพราะว่าแม่เป็นคนโพสต์เราก็สายตรงว่าถ้าแม่อยู่อ่ะเราก็จะยืนนิ่งๆแล้วให้แม่เขาพูดไปถูกไหมแม่ก็บอกว่ากูไม่อยู่มึงก็พูดแทนกูแล้วกันนะในประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะจบจากเรื่องของแจ้งจับนักร้องชายออ่างไปหากันเองแต่ไม่ต้องมาเม้นพูดชื่อจริงนะฮะ ถ้าจะตั้งคำถามเดาอะไรเดาได้ในคอมเมนต์แต่ไม่ต้องพิมพ์ชื่อใครมาทั้งนั้นเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อตัวเรารายการเราจะไม่รับผิดชอบนะคุณผู้ชมนะต่อจากประเด็นนั้นไปแล้วเราไปดูอีกหนึ่งคนดีกว่าโมอมีนาโมอมีนาเนี่ยคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้นำเสนอเขาว่าเธอท้องหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าเธอแค่อ้วนขึ้น เพราะมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่เห็นภาพเนี้ย เธอดูท้องป่องๆนะ มันดูไม่ใช่แสงและเงานะ หลายคนก็สงสัยว่าเธอเนี่ยท้องหรือเปล่านะครับ สืบเนื่องจากประเด็นดาราสาวชื่อดังอย่างโมอมีนานะครับ ถูกสงสัยว่าอ้วนหรือว่าท้อง ไหนว่าคบทอม ซึ่งสาวโมก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงประเด็นนี้แต่อย่างใด แต่หลายคนก็ยังคงรอเธอออกมาชี้แจงนะครับ จนกระทั่งนี่เลยนะครับ ถามกันมากใช่ไหมอยากรู้กันมากใช่ไหมถามกันเก่งเหลือเกิน ล่าสุดครับสาวโมมีนาโพสต์ภาพตัวเอง ลงอินสตาแกรมนะครับ นี่เป็นภาพนี้เลยเป็นภาพที่ในลุคบิกินี่และก็สวมเดรสสั้น see-through ครับเผยรูปร่างชัดเป๊ะแบบนี้ งานนี้ก็พบว่ามีชาวเน็ตก็สงสัยประเด็นข้างต้นแล้วครับ ไปถามเขาสิ คอมเมนต์ถามตรงๆว่ามีคนบอกว่าเธอน่ะท้องจริงหรือเปล่า สาวโมก็เลยต้องออกมาตอบกลับแบบแซ่บๆฟาดๆเลย ตอบกลับแบบว่า ท้องแล้วทำไม ไม่ท้องแล้วทำไม อยากรู้เช่นกันค่ะ มันเดือดร้อนชีวิตของใครไหมคะ นะงานนี้ชาวเน็ตก็ตอบกลับคำว่า อ่านฟังเขามา เราก็เลยตกใจ ไม่ได้ท้องก็สบายใจแล้วนะฮะงานนี้นะครับ เขาก็บอกว่าถ้าฉันท้องก็คืออารมณ์ประมาณว่า กูท้องแล้วทำไมอ่ะหรือว่ากูไม่ท้องแล้วทำไม ยุ่งอะไรเผือกอะไร มันไม่ไปหนักหัวใครหรือเปล่าก็ไม่ได้เดือดร้อนใครฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปจุนจ้านนะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะฮะภาษาชาวบ้านก็ไม่ต้องเผือก ภาษาชาวบ้านมันไม่ต้องเผือกกูจะท้องใครหรือกูไม่ท้องใครมันก็เรื่องของกูหรือกูจะอ้วนมันก็เรื่องของกู วันนี้แต่สาวโมเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาท้องหรือไม่ท้องเขาแค่ออกมาพูดถึงประเด็นว่าเนี่ย ท้องหรือไม่ท้องแต่จริงๆแล้วผมว่าสาวโมไม่น่าจะท้องหรอกอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวว่าเขาน่าจะมีแบบรูปร่างที่แบบอ้วนขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็บางคนก็ไปโยงว่าอุ้ยเนี่ยปล่อยให้อ้วนแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องผอมลงแล้วก็เอามาขาย เป็นแบบผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้นะตอบไม่ได้บางคนบอกว่าบางคนมีทักมาถามว่าจริงหรือเปล่าเขาท้องจริงเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้เนี่ยถ้าโอมไปถามโมมีนาแล้วโอมจะโดนตอบกลับว่าอะไรโอมก็จะโดนตอบกลับแบบนี้ว่ามีคน <laughs> มาท้องแล้วทำไมไม่ท้องแล้วทำไมมันเดือดร้อนใคร เนี่ยนะฮะฉะนั้นอย่าถามเยอะถ้าถามเยอะเดี๋ยวจะโดนหาว่าเราเผือกนะฮะทนท้องถ้าเขาจะแต่ตอนนี้สาวโมอมีนาน่าจะคบกับสาวทอมเนาะถ้าเรื่องท้องเนี่ยตัดไปได้เลยแต่ถ้ามองในมุมมองสมมุตินะสมมุติอาจจะอยากจะมีลูกและอาจจะไปทำแบบว่ากิฟหรือเปล่าอาจไปทำอะไรทางหลักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เรามีลูกขึ้นมาได้ มันเป็นเรื่องของเขาเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ผิดแล้วเขาก็ถ้าเขามีความพร้อมมีเงินมีทองมีฐานะที่จะมีลูกได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนมันก็คือลูกนั่นเองนะครับ จบนะเคลียร์นะคุณผู้ชมนะอย่าไปอะไรเยอะเพราะว่าถ้าเยอะเนี่ยเราจะโดนเขาด่ากลับมาตอกหน้ากลับมานักข่าวเราก็ไม่อยากจะถามเยอะเพราะนักข่าวเห็นแล้วก็ได้แค่ถามว่าเราก็ได้แค่สงสัยอ่ะคุณผู้ชมเรื่องดาราท้องอะไรเงี้ยเราก็ มันก็เห็นมันก็ทุกคนที่เราเห็นน่ะคลิปบางคนนะเห็นคลิปก่อนนักข่าวหลายๆคนด้วยซ้ำนะนักข่าวเห็นนะเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยมีประเด็นนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมีคลิปนี้ออกมาด้วยเหรอถึงได้เป็นข่าวถึงได้เขียนข่าวออกมาชาวเน็ตเนี่ยมันตาไวหูไวปากไว หูไวตาไวปากไวไม่ว่ามืออย่าไวถ้ามือไวเดี๋ยวจะโดนฟ้องร้องไห้งอแงเป็นเด็กปัญญาอ่อนไม่ได้นะจ๊ะอ่ะจบไปในประเด็นนี้นะครับเคลียร์กันในเบรกนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนคุณผู้ชมนะครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK อันนี้ใครที่มาไปฟังข่าวลือมาไม่ลือเพราะอันนี้เรื่องจริง NK เรื่องจริงทานไปแล้วสุขภาพดีจริงนะฮะเพราะจะไปเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงจริงๆนะฮะมีสารสกัดจากพลูคาวให้สารเคอร์ซิตินเนี่ยไปทำให้ร่างกายเรามีเกราะกันบังชิ้นดีป้องกันเชื้อโรคจากภายนอกไวรัสจากเชื้อนอก เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้าร่างกายและทำให้เราป่วยอ่ะตัวนี้จะไปเป็นกำแพงปิดปึ้งเลยเข้ามาไม่ได้สุขภาพดีคนที่เป็นโรคต่างๆครับคุณสามารถทานยาที่คุณหมอเนี่ยให้จากโรงพยาบาลได้เลยและทานนี้ควบคู่เป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น บางคนบอกว่าอ่ะถ้าสมมติอย่างเงี้ยเป็นภูมิแพ้ฉันก็ไม่ต้องกินยาภูมิแพ้คุณหมอแล้วสิเราไม่ได้บอกให้คุณหยุดยาแต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้ร่างกายคุณดีขึ้นคุณอาจจะต้องชักกินยาควบคู่ไปก่อนแต่ถ้าคุณร่างกายดีขึ้นคุณก็ไม่ป่วยพอคุณไม่ป่วยคุณก็ไม่ต้องกินยาถูกไหมฉะนั้นตัวนี้จะไปบรูซร่างกายคุณให้แข็งแรงและก็ดีขึ้นนั่นเองกับ NK นะครับวันนี้1กล่องมี60 เม็ดด้วยกันคุณผู้ชมทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดเท่านั้นนะครับวันนี้เลย1กล่องราคากล่องละ 2,500 บาทกับ NK แต่ถ้าคุณสนใจซื้อ2กล่องวันนี้ราคาพิเศษที่เมามันเลยนะฮะลดให้500 บาทเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนใครนะครับสนใจลงโฆษณากับรายการเราเมามันคันปากเบอร์นี้อย่าช้าติดต่อได้เลยเดี๋ยวช่วยเชียร์ช่วยโปรโมทอย่างแน่นอน 0900899995 นะครับเดี๋ยวพักเบรกแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าคลิปหน้านะฮะจะเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงกับโตโน่ซุ่มเงียบทำไมต้องซุ่มเงียบเดินทางจากไทยข้ามไปลาวไปคุยอะไรกันเอ๊ะเรื่องกับเงินบริจาคหรือเปล่าว่ากันช่วงหน้าพักเบรกครู่เดียวจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ